พี่ตาย
ไม่เข้ามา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 
โอ้โหยิงกูยังเจ็บเลยนะไอ้สัส
แม่งโดนสาม
กูเกือบล่ม
อุ้ย
ตัวเดียวไม่ไหวกับกูหรอ หวาน
ติดกว่าบ้านแม่ง
เพื่อนเพื่อนระวัง
ยิงหัวกูเม็ดเดียวกูดิ้นเอ้ยร้องเลย
ไม่ ไม่
ร้องหัวเม็ดเอ้ยร้อง
ถ้าเองจะเล่นเล่นบ้านสองได้ปะวะ
เอาแม่งดีเข้าหัวแล้วหนึ่ง
หนึ่งยิงช่วยไม่ได้
เรามีเอสก่อน
นั่นแหละ
โดน
ที่มาจากบ้านสอง
ตาย
บ้านหนึ่งยิงช่วยไม่ได้
เดี๋ยวสิบ
ตีกันนี่เฮียลูกบีเอส
BS
เขียวจะแตกพี่เขียวจะแตกกูตีเอ้า
ค้างเมื่อกี้ค้างเมื่อกี้ค้างเหี้ย
โอ้โหติด
เจ็บ
โดน
ระเดช
โดน
อีกเล่นนึง
ยิงไอ้นั่นก่อนอย่าเพิ่งยิงก่อนนั่นก่อน
กูขอโทษกูไม่รู้
เกินไปก็เป้าวะ
โดน
โอ้โหเหี้ย
สวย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 
กูเองเพื่อน
เดี๋ยวนะ
โอ้โหเหี้ยโอ้โหยิง
ปลาฟังใหม่ดิ
หิว
ฟังใหม่ดิที่ปืน
เอาหัวกู
สองสองปืน
สองแน่นะ
เอา
มันเสียงมือสามเลยวะ
เจ็บเจ็บ
ตายฮะเจ็บตาย
ไอ้ที่นี่ก็ยิงแต่กูเนาะ
อันห้าช่วยด้วย60
วัดมาดิ
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าหน้าเขา
เปิดไปเปิดจุด
บอล
อะไรก่อน
60 60โดดไปแล้วโดดไปแล้วชั้นสี่นะ
เฮ้ยไม่ใช่ชั้นห้าชั้นห้า
รอดปะ
ชั้นห้าเหรอ
เออ
ไปแตก
เปิดจุดเปิดจุด
แตกก็ไม่เอานะไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะ
เฮียวีเอสแม่งโกงยังวะ
ไปเปล่า
นี่ไงพี่นะผม
กูบอกมึงออกที่มาอยู่กับพวกกูดีกว่ายิ่งกว่าเฮ้ย
บอลหลัง
พอดีเลยเมื่อกี้น่ะ
บันไดแดงขึ้นไปบันไดแดง
เออโอ้โหกี่ตัวเลยพี่
ตายสองแล้วยังไงอ่ะตายสองแล้ว
ไปไหม
ได้หมดอ่ะ
ที่อะไร
มันจะขึ้นตึกอ่ะ
โอ้โหกี่ตัวเนี่ยโอ้โห150
ไปแล้ว
ไปแล้วจ้าพี่ไปแล้วจ้า
ปล่อยแม่งเลยเหี้ย
ไปแล้วจ้า
ยิงไปสองแล้วอ่ะ
ดิดเจอดิ
พวกมันเยอะไปไม่ไหวหรอก
ยัดตู้
ไม่ไหว
เออแต่ตู้อยู่ตรงนี้
สู้ตายผมอ่ะ
ผมภูมิใจมาก
ชั้นสี่ชั้นสี่
กูตายแล้ว
นายก็ส่งแล้วพี่ก็
ขึ้นไปแล้ว
หนี
เอ้ากูโดนหลังยิงนี่ไง
ที่มันยัดตู้นี่ไงมาโดดมาผมโดดมาผม
ยัดไอ้ตัวนั้นตายเจฟฟี่มันตาย
เอาล่ะ
โอ้กูโดนยิงหลังไอ้เหี้ย
เออบันไดแดงดันฟ้าดันฟ้า
User joined your channel.
โดนหัวนิดนึง
ว่า
ก็มันยังไม่ทำอะไรเนี่ยกูทำอะไร
มา200เพชร
ได้ไปแล้ว
โอ้ยอีพิกไอ้เหี้ย
พออยู่
อีพิกอยู่ด่านฟ้านะ
ฮะก็ไม่บอกกู
เซ็ตแดงๆอะแสดงรัว
พออยู่
วออยู่เซิร์ฟอะไร
ยูซีด้วยว่ะ
ฮะ
มันดักอยู่
พี่บอล
เดี๋ยวต่อแถวเก็บ
เออ
อ๋อเย่
เดียวเดียว
User left your channel.
ชั้นหนึ่ง
หนึ่งเลยเหรอ
เดียวแดงอ่ะ
ดักกลางก็ได้
ขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้วพี่ดัก
สี่ละ
ระวังมันขึ้นกระไดแดง
เอ้ยเดี๋ยวยิงตัวบันไดแดงให้
แล้วบอกเขาบอกแดง
ไม่ได้เก่งเลยเหี้ยได้เยอะไอ้ควาย2-2กูไหมอ่ะ
บั๊กก็
เก่งเลย
เฮ้ยบันไดแดงชั้นสองว่ะตัวหนึ่ง
ปลาพยายามอย่าหาพี่นะเว้ยอาซิมอสอยู่พี่อาซิมอสอยู่พี่
โอ้ยอยู่พี่ชินหมดเลย
ตายหนึ่ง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 ตายสอง
โอ้ยผมแตก
เส้นเหลืองบันไดกลางไอ้บันไดแดง
กินหน่อยกินหน่อยชั้นสอง
ไม่ไหวโดน
พี่ชินโดนเม็ดนึงหน้าตึกหน้าตึกหน้าตึกเส้นเหลืองอยู่หน้าตึก
ไป
เส้นเหลืองเส้นเหลืองหน้าตึกหน้าตึกหน้าตึกฝั่งกูหน้าตึกฝั่งกูเจ็บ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 ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นไหน
ชั้นสองหน้า
พี่บอยไม่ได้ละ
ระวังมันดิ
ชั้นหนึ่งตัวหนึ่งตัวชั้นหนึ่งตัว
เยอะถ้าใครยิงเจอกูนะ
ดาเมจ400กว่า
โอ้ไอ้จนไอ้เหี้ยไม่มีหรอกมึงอ่ะกูไม่มีกูจน
ไม่เห็น
มีครับ
ไม่เห็น
เหี้ย
ตอแหลไอ้เหี้ย
พี่ได้ครบเซตอ่ะอาจิมอฟเลยอ่ะ
เส้นเหลืองตายยัง
ไอพี่ยิงปืนใหม่ตายอ่ะพี่จะเจ็ดอ่ะ
กูเอาให้ดูไหม
เฮ้ยเอ็มหนึ่งแตกเอ็มหนึ่งแตก
กูหิวกูหิว
อยู่เนี่ย
M1
ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นเตรียม
เหนื่อย
ไอ้เหี้ยนั่นเตรียม
ไอ้ตัวนั้นตายยังไงเส้นเหลืองอ่ะ
บอกนั่นแหละมันยิงแตกปุ๊บกูเก็บได้กูดิสเลย
อยู่หน้าตึกอะตอนแรกอะรอดเหรอ
ดีไปแล้วดีไปแล้วไม่หาไม่เจอไม่เจอใครได้ปืนใหม่บ้างอ่ะ
เล่นแล้วปิดเสร็จแล้วเปิดแอนตี้ไวรัสไปด้วย
ว่าแม่งตาย
เหรอ
เปิดตลอด
ใครได้ปืนใหม่ปะไอคนที่ยิง
ไม่รู้เลย
ไม่อนุญาต
วิ่งดูเลยวิ่งดูเลยพี่งั้น
เนี่ยมันเก็บของหน้าตึกกูวิ่งหนี
ก็เราอนุญาตไปแล้วอ่ะ
ยังบ้านเรายังไม่ตาย
เสื้อเขียวใครได้เสื้อเขียววะนะ
เนี่ยผมทำ
เกี่ยวเลยอยู่ที่ผมเนี่ย
300กว่า
เดี๋ยว
มันมีถ่ายจอ
ยิงตาย
ยิงหัวกูตก
ก็ใส่ก่อนเนี่ยพี่
มันไม่ได้ก่ออย่างนั้นเว้ยคือพี่ได้เขาเซ็ตนะอาซิมอฟอยู่กับพี่น่ะ
อยาก
งมนี่งม
กูอิ่มเดี๋ยวกูลงมาใหม่
เสร็จแล้วนะ
เร็วๆเข้ามึงอ่ะมันลงมาปุ๊บยิงแม่งทิ้งได้โอเคปะ
ใครได้ปืนใหม่เลย
จะออกไงอ่ะ
อยู่ในห้อง
ดูเลยพี่ตามบั๊กตาม
ไอ้เซฟฟ้าไอ้เซฟฟ้าได้ปืนใหม่
หลุดเลยได้ของมันดีอยู่นะเว้ย VS อ่ะกูขอได้ปะ
ได้เพื่อนได้
ดูตามบั๊กตามอะไรเลยพี่
ไม่มี
มันดีไม่ใช่เหรอ
พี่ได้
เติมแล้วปิดมีตัวละครพ่อค้าด้วย
แม็กต่างแต่
ได้
เป็นหัวพี่เป็นหัว
เป็นยืมมากูรักเอาบิดเอาก็สามมัน
มันบอก
ต่ออยู่กับพี่น่ะ
มันบอก EP 10เติมกี่พันมัน
ไอ้โก้ที่แม็ก VS มา
ไอ้โก๊ต
3,000
มึงแหกตาเห็นไหมเนี่ยว่าเป็นงูตายห่าแล้ว
แต่มันก็ลงทุนจ้าง
หัว
จ้างเยอะ
มันฟ้าฝั่งนู้นว่ะ
ไอ้เหี้ยแม็กกันบังเด็กบางอยู่ไม่เก็บ
ไอ้โก๊ตไอ้แก
ก็น่าจะได้คืนบ้างละ
ลากคุณดิลากบอลแม็ก
เล่นเยอะ
คุณ VS ไปเก็บก่อน
แสดงว่ามันใส่เกาะอะไรวะพี่ได้ปืนพี่ได้หัวกับปืน
หายากว่ะ
กูก็ยิงมาได้มึงถามทำเหี้ยอะไรกูเพิ่งมาวัน
เป็นตัวกาก
ไม่รู้
มาเมื่อกี้เนี่ยเขามา
มันหายากไหม
ค่อยดู
ตรงเลย
เข้าขังมาจริง
กลับตึกอีกรออะไรอ่ะตู้อยู่นู่น
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มี M1 มาพี่
ตีกูหน่อยเฮ้ยมึงมาตีกูก่อนไม่ใช่หัว
ใต้ชั้นไหนวะพี่เดี๋ยวผมดูให้
มันมาแล้ว
ชั้นสอง
มาแล้วเฮ้ย
กูดิเกาะหายแสดงว่าเกาะหายอย่างเดียว
กูโดดลงมาไป
กูขอดิก่อนกูขอดิก่อนอีโง่กูดิละอีโง่มาดิวายยิงไม่ได้หรอกอีโง่กูดิละนะสองหนึ่งถูก
พี่อะไรหายนะ
ไปด้วย
เกาะมันใส่เกาะอะไร
พี่ก็ลองไล่เซตดูครบอ่ะ
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
เอ้า
ดีแม่งแปลกๆเลย
ไอ้พวกนั้นรีบหมดเลย
รู้สึกแปลกตาไปเลย
แต่ก็ยังดีอ่ะ
ว่านิวเดินนิวอ่ะเดินนิวซีอ่ะ
คลิปที่พี่ลงเลยนะ
เล่นมาเลย
รู้สึกแปลกตาไปเลย
จะไปก็ไม่ไหวแล้วแบบนี้
สนุกอยู่เป็นเหมือนอีกโลกนึงเลยวอซีอีกแบบนึงเลย
ไม่รู้อ่ะแค่มึงหลุดเหรอ
ฮะ
หลุดเหรอ
ออกมาแล้ว
ออกสมคุยเลย
ฮะก็มันไม่มีคนยิงแล้ว
โอ้ยเพื่อรักเพราะไม่เห็นสี
เฮียทองทำที่อะไร
รอตรงเนี้ยเชื่อไหมยังมีนานอีกนานกว่านี้นะปอนแต่พี่ตัดมาแล้ว
พี่มีสไนด์กลาง
อย่าสุดท้ายเลยเก็บทุกคนเลย
ไอ้เหี้ยเพราะไม่เห็นสีเสด็จขึ้นดาดฟ้าไอ้เหี้ย
แล้วตัวเราย่อเนาะเราเล่นแบบเราแวง
มีหนุ่มเนอะ
ต้องบอกกูยัง
กูว่าทำเฮียอะไร
เออบอกมึงก็บอกให้มาบอกมา
กูบอกแล้วมันอาจจะไม่ตอบ
ดิสเนี่ยไปดิสไหนแล้ว
โอ้ยว่างว่าง